คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยในโลกออนไลน์มันมีข่าวลือในเรื่องของการแจกเงิน ห้าพัน ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าจริงบ้างลือบ้าง แต่บางส่วนก็ทำให้คุณผู้ชมเข้าใจผิด สตังค์ไม่สามารถที่จะละความสงสัยคุณผู้ชมได้ จึงต้องทำคลิปนี้มาช่วยให้คุณผู้ชมได้เข้าใจชัดเจนว่าใครบ้างที่ได้รับเงิน ห้าพัน สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการนะครับ เนื่องจากว่ามันมีคนลือว่าจะมีการแจกเงิน ห้าพัน บัตรคนจนทั่วประเทศแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ พี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยที่จะได้รับเงิน ห้าพัน เยียวยาเนี้ยก็คือกลุ่มที่มีประกันสังคมนั่นเอง ที่ประกันสังคมเยียวยาให้ทุกวันนี้ คือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งสตังค์ขอแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ อยู่แล้วนะฮะ แล้วอยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดเนี่ยเงินจะเข้าผ่านการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะฮะ ไม่ได้เข้าบัตรสวัสดิการแต่อย่างใด ซึ่งหลายคนรู้นะครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอาชีพอิสระ แล้วไปสมัครขึ้นทะเบียนและจ่ายเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ภายในวันที่กำหนดกลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสได้รับสิทธิ์ภายใน ยี่สิบเก้า จังหวัดด้วยกัน ก็จะได้รับเงิน ห้าพัน นะฮะ ซึ่งเงิน ห้าพัน จริงๆเนี่ยจะเป็นของมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ส่วนพี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีมาตรา สามสิบสาม เนี่ยจะได้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับ ดังนั้นแล้วข่าวที่บอกว่าแจกเงิน ห้าพัน ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยแจกจริงแต่ไม่ใช่แจกทั่วประเทศ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด จะไม่ได้รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย และ ห้าพัน เหมือนกับคนที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ซึ่งสตังก็เห็นว่ามันไม่เป็นธรรม แล้วก็อยากจะให้ภาครัฐนะครับเห็นความสำคัญเท่ากันเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ประกาศล็อกดาวน์แต่ความเดือดร้อนมันไม่ได้เลือกแค่ ยี่สิบเก้า จังหวัดเท่านั้นนะฮะ ไหนๆพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ ก็ตารางเนี่ยเงินยังเข้าเหมือนเดิมนะครับ ต่อให้คุณจะได้เงินประกันสังคมภายใน ยี่สิบเก้า จังหวัดหรือไม่ก็ตามนะครับ เงินซื้อสินค้า สองร้อย สามร้อย มาอยู่ เงินเพิ่มกำลังซื้อยังอยู่จนถึงเดือนธันวาคม ค่าโดยสารสาธารณะยังอยู่ ห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นเงินที่หลายคนไม่ค่อยได้ใช้ ค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนยังมีอยู่ ค่าไฟฟ้าใครที่ลงทะเบียนยังมีโอกาสได้อยู่ ค่าน้ำประปาก็ยังมีโอกาสได้อยู่ เพียงแต่ว่าค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาเนี่ยอาจจะจ่ายเลทกว่าเงินอื่นๆ แล้วก็พี่น้องที่เป็นผู้พิการนะครับ ก็ยังได้รับเงินสด สองร้อย อยู่ รายพิเศษที่เพิ่มมาในวันที่ สาม กันยายนนี้ถ้าหากว่าคุณถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้สูงอายุนะครับ ก็จะได้รับเงินนะครับ หนึ่งพัน บาท ก้อนใหญ่กับ ห้าร้อย บาทก้อนใหญ่ ใครที่เคยได้รับเงินงวดละร้อยบาทในปี หกสาม เนี่ย จะได้รับเงินย้อนหลังก้อนใหญ่ สิบ เดือน หนึ่งพัน บาท ส่วนใครที่เคยได้รับเงินผู้สูงอายุเดือนละ ห้าสิบ บาทในบัตรคนจน ในปี หกสาม ที่ผ่านมา เขาก็จะจ่ายย้อนหลัง สิบ เดือนก็คือ ห้าร้อย บาท จ่ายก้อนเดียวเท่านั้น และกดเป็นเงินสดได้ อันนี้สำหรับเงินผู้สูงอายุนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้สตางค์เช็คว่าข่าวที่คุณได้ยินมาจากไหนก็ตามเนี่ย เป็นข่าวจริงหรือข่าวลือ คอมเมนต์มาใต้ล่าง สตางค์ยินดีที่จะช่วยไขข้อข้องใจให้คุณรู้ว่าอันไหนมันจริง อันไหนไม่จริงคุณจะได้สบายใจนะครับ แล้วก็เย็นนี้สี่โมงครึ่งเจอกันสตางค์จะเปิดไลฟ์สดเนาะ ใครที่มีโอกาสโทรติดก็จะได้คุยกัน ส่วนใครที่โทรไม่ติดก็คอมเมนต์มาได้ เจอกันสี่โมงครึ่งเย็นนี้กับช่อง SATANG MEDIA นะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ